สวัสดีค่ะพบกับช่องทิพย์ปี้ Channel มื้อนี้ทิพย์สิพามากินเมนูผัดหอยลายจ้า สิแซ่บปานใดมาเบิ่งสีหน้ากันเลยจ้า แทนแทนนี่เลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผัดหอยลายยั่วๆจ้า อันนี้ไปซื้ออุปกรณ์อยู่ตลาดมานะคะพอดีเห็นหอยลายเข้าเจ้าขายค่ะพ่อแม่พี่น้องคิดอยากกินค่ะ วันนี้ก็เลยมาจัดเลยค่ะวันนี้ค่ะ ผัดหอยลาย นี่เลยจ้าโอ้ยน้ำหยดปอกๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอมชื่นใจค่ะ สิกินเล่นไงกินกับข้าวก็ได้ค่ะแต่ว่าที่แบบเดี๋ยวสิลองกินเล่นมึงนะคะ เดี๋ยวมื้อนึงแกะหอยอีกมื้อนึง กินก็วางค่ะสิได้ฮู้รสชาตินะคะนี่เลยจ้ะ นี่จ้ะมาและจ้ะ มาและจ้า อืม แซ่บค่ะจนเลี่ยนนิ้วเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้นี่เขาต้องแบบใส่มือกินค่ะมันยังสิสะใจนะคะ นี่จ้า กินค่ะ อืม นี่ค่ะ สิกินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วแต่เฮานะคะแต่ว่าที่สิกินกับข้าวค่ะ นั่นสิอิ่มนะคะ กินกับข้าวนำกินเล่นนำค่ะพ่อพี่น้องมาแล้วจ้ะ อืม ขอเชิญข้าวมาด้วยจ้านี่ค่ะ ข้าวทิพย์มาแล้วนะคะ อืม พ่อแม่พี่น้องได้ยังกินค่ะ มื้อนี้ สงกรานต์เฮาบ่ต้องไปไสค่ะพ่อพี่น้องเฮาอยู่ห้องค่ะอยู่ห้องกินข้าวแซ่บๆค่ะเบิ่งคลิปทิพย์นำกินข้าวไปนำเด้อจ้ะ <laughs> อืม อืมหล่อหอย อืมอืมเพื่อท่านผู้ชมเบื่อทิพย์นะคะ เบิ่งหอยกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะหอยแซ่บๆนะคะแซ่บๆเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ จะเอ๋ นี่ค่ะ มือหนึ่งถือกล่องนะคะอีกมือหนึ่งแกะก็สิยากจังหน่อยนะคะ แล้วมาซื้อขาตั้งกล่องจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืมเดี๋ยวหาเงินซื้อขาตั้งกล่องกัน ยังใส่เห็นหน้ากันชัดๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เห็นชัดแล้วเนาะ นี่จ้าผัดหอยลายค่ะ อืม เรียกหอดนิ้วค่ะแซ่บหลาย อืมขอใช้นั่งกันค่ะ อืม อืม ไปให้กะ กะหอยกัน นี่ค่ะ สีหน้าเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บเนาะเนาะที่ก็วางแซ่บเนาะแซ่บค่ะ แซ่บอีหลี อืมเห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆเลยจ้ะ อืมก็ผักโหระพานำจับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ อืม แซ่บค่ะเดี๋ยวที่ขอตัวไปกินก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องสิได้ กินแซ่บๆนะคะใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทีมด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะ <laughs> ให้ขอตัวไปกิน ผัด หอยลายก่อนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง นี่มันต้องใส่มือค่ะมันยังใส่กินแบบแซ่บๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใครอยากกินก็อย่าลืมไปเฮ็ดเมนูนี่กินนะคะพ่อแม่พี่น้องแซ่บอีหลีค่ะรีบขอตัวไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย